วงไพ่ <laughs> การ์ดใช้คำว่าการ์ดแล้วกันเนาะเพราะว่าถึงแบบไทยๆมันก็น่าจะแบบนี้มากกว่าใช้คำว่า card มันก็คงแบบไม่คุ้นอะแต่ออกเสียงแบบเกาหลีก็ kard อุบาทอีกไม่ดีแน่นอนก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในแง่ของเด็กเดบิวต์ใหม่นี้ก็เลยมีโปรเจกต์ volume 2 Don't recall Don't recall อย่านึกถึงอย่าจำ electro สุดๆ jiwoo <laughs> จำได้ แต่ยังแยก j-seph กับ bm ไม่ค่อยออกไม่แน่ใจไม่ได้ดูบ่อยดูไม่ได้ดูตัวสัมภาษณ์ นี่ใครคนตีตีหน่อย นี่ bm ปะจริงๆแม่งก็ตีหมดปะ อันนี้ไม่รู้ใครเมนเต้นเมนร้องอะไรใดๆทั้งสิ้น จำชื่อแนวเพลงเขาไม่ได้แล้วแหละ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ต่างจาก ซิงเกิลที่แล้วมาก อะไร โอ้คิดถึง koo hara มากลายเต้นใกล้กันมากอะ somin กับ hara ท่านี้ ดูไปเหมือนปวดขาเหมือนกันนะ โอ้สั้นเหมือนกันเนาะ3 นาทีครึ่ง ไม่ได้รู้สึกปังขนาดนั้น ค่อนข้างใกล้เคียงซิงเกิลที่แล้ว ก็โอเคนะ ก็รู้สึกว่าวงนี้เขามีมาตรฐานของเขาแล้วแหละ แล้วก็แนวเพลงจำไม่ได้แล้วคราวที่แล้วบอกว่าเป็นอะไร <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเป็นแนวนี้แหละ รู้สึกว่าตอนก่อนจะปล่อย MV มาเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนโปรโมทว่าแนวเพลงเป็นผสมผสานนู่นนี่นั่น มีเพลงเต้นเป็นภาษาเกาหลี k-pop ส่วนตัวไม่ค่อยชอบท่าเต้นอะมันหน่วงอะ <laughs> มันเหมือนปวดขาอีท่าย่อๆอะย่อตรงท่อนฮุกอะอันที่เราจะก็ทรงประมาณนี้นะ ลายเต้นก็ประมาณนี้แต่ว่ารู้สึกอันนี้มันขัดตาไม่ค่อยชอบตรงนั้นในมุม MV ก็สวยๆไปเท่ๆ ตามคอนเซปต์เดิม คนที่สูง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 หน่อยตี๋ๆกว่าเลยอ่ะ น่าจะเป็น bm คนหนึ่งที่ได้ท่อนร้องแรปเยอะหน่อยก็น่าจะเป็น j-seph j-seph นี่ก็เป็นเด็กฝึกของ dsp มานานแล้วมั้งน่าจะรุ่นเดียวกับ a-jax ถ้ารุ่นเดียวกับ a-jax นี่ก็นานเลยอะ jiwoo นี่ก็บังเอิญว่าจริงๆ jiwoo เป็นเด็ก train ที่ค่ายอื่น ไม่รู้จับพลัดจับผลูยังไงมาอยู่กับ dsp แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บอยู่ไม่นานอะเราก็ได้เดบิวต์เลย คือไม่รู้ว่า dsp เอา jiwoo มาเพื่อเดบิวต์โดยเฉพาะเลยหรือเปล่านะ bm นี่ก็รู้สึกว่าอีกไม่แน่ใจว่า bm มาอยู่กับ dsp นานหรือยังนะ ที่เขาก็เป็นเด็กอินเตอร์อะอยู่ในรายการอะไรสักรายการแล้วก็ได้เดบิวต์แล้วก็ somin นี่ก็ถ้าเทียบใน baby kara ก็คือเป็นเด็กที่ขายได้มากที่สุด ถ้าไม่นับ youngji ตอนนั้นน่ะพอโตปุ๊บก็ปังเลยอะปรับลุคจากแบ๊วแบ๊ว cute cute แบบเอพริลอย่างเงี้ยปรับมาเป็นแบบนี้เออใช่แม่งใช่เออไม่ค่อนข้างเหมาะ แล้วอย่างที่บอกลายเต้นแม่งให้ความเป็น koo hara มาก อาจจะด้วยหน้าด้วยอะไร character อะไรเงี้ยมันค่อนข้างใกล้เคียง แล้วนั้นก็ชอบหมดยกเว้นท่าเต้นท่านั้นน่ะท่านั้นท่าเดียวโดยเฉพาะเลยนอกนั้นก็โอเค คิดว่าก็คงจะตามต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน่าจะมีพวก dance practice อะไรพวกนี้ออกมา เพราะว่ารู้สึกว่า dsp จะค่อนข้างดัน